สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะเป็นกล่องซื้อกล่องของขวัญนะคะเป็น gift box ที่เราสั่งซื้อจากเว็บไซต์นะคะก็ยังมีอยู่นะคะหลังหลังจากปีใหม่แล้วก็ยังมีขายอยู่ วันนี้เราจะแนะนำสองกล่องนี้นะคะก็จะเป็นสี Original แล้วก็เป็น My Way
ออริจินอล
เปิดตัวในปี สองพันสิบสาม นะคะเป็นแนว Chypre หรือ Cypress นะคะเป็นกลิ่น Chypre ก็จะเป็นน้ำหอมจากมะกรูดแล้วก็ไม้จันทน์นะคะ กลิ่นจะออกแนว ซับซ้อนนะคะแต่ว่าในเวลาเดียวกันก็เย้ายวนรุนแรงอ่อนหวานนะคะ top note เนี่ยจะเป็นกลิ่น blackcurrant นะคะ middle note ดอกกุหลาบดอกฟรีเซีย base note จะเป็นวานิลา patchouli กลิ่นไม้แล้วก็ ambroxan นะคะ กลิ่นจะค่อนข้างติดทนติดผิวนะคะก็เหมาะสำหรับ
My Way ค่ะ สาว
My Way โดย Giorgio Armani My Way จะเป็นน้ำหอมกลิ่นดอกไม้นะสำหรับผู้หญิง ที่นำเสนอต้นแบบของความเป็นผู้หญิงที่แท้จริงและเป็นธรรมชาตินะคะ เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆและการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใครช่วยให้พวกเขาค้นพบตัวตนที่แท้จริงนะคะกลิ่นหอมติดทนนานกลิ่น ใหม่นี้เป็นช่อดอกไม้สีขาวที่เปล่งประกายซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการพบปะกันนะคะโดยรวมวัตถุดิบ จากทั่วทุกมุมโลกนะคะ top note จะเป็นดอกส้มเบอร์กามอต middle note tuberose jasmine อินเดียวานิลามาดากัสการ์ white musk Virginia cedar นะคะจะก็รวมวัตถุดิบจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ ค่ะแนว floral ก็แนะนำค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญนะคะให้กับตัวเองหรือคนรอบข้าง My Way Original ค่ะ My Way ขวดแรก